นี่ทรงอะไรเนี่ย
ส่งนักเรียน
ฮะ
ส่งนักเรียน
ใช่เหรอ
เอาไม่เชื่อก็ถามแม่ดิ
กะลาครอบเปล่า ทรงกะลาเปล่า
นักเรียน
เหรอ แล้วเปิดเทอมอยู่ปไหน
ปสี่
ปสี่แล้วเหรอ
แต่หนูไม่รู้ว่าต้องใช้ปากกาหรือดินสอ
ปสี่ก็ยังปากกาก็ยังดินสออยู่ โหเขาลากขึ้นไปถึงปสี่แล้วเหรอ เรียนเรียนก็มาเป็นสับปะรดนะ
โอ้ย
บวกเลขคูณหาร
พ่อรีบถ่ายดิพ่อ
บวกลบคูณหารเป็นยัง
เป็นแล้วแต่ต้องทดหน่อย
เป็นแล้ว <laughs> ทดเป็นบ่ทดอ่ะ เป็นด้วยเออก็เก่ง
แต่ลืมไปว่าหารทำไงอ่ะ
แต่ไม่ได้คะแนนน้อยอย่างเลยอ่ะ ฮะผลคะแนนนี่
อ๋อพ่อดูกันแล้วเหรอ
ดูแล้วได้น้อย ขี้เหร่กับเพื่อน มีสามสิบคนก็คนที่สามสิบอ่ะ ดูแล้ว มันเล่น
ก็ยังเล่นที่เดิมอยู่อ่ะ
มันเล่นโทรศัพท์มากเกินไปมันไม่มีค่อยมีสมาธิ
อยากเล่นที่ พ่อยังเล่นที่เดิมอยู่เลยเนี่ย
พอดูแล้วพอดูแล้วพอดูไอ้ในใบที่ส่งให้แล้ว โอ้ขี้เหร่มากเลย
อ๋อเมื่อไหร่จะรีบถ่าย
ยิ้มก่อนยิ้มก่อนยิ้มถ่ายยิ้ม อย่ายิ้มอย่างนี้สิมันไม่สวย ยิ้มเออโอ้ย ไอ้ยิ้มยิ้มเหมือนไอ้ไอ้ต้นข้าต้นต้นอะไรต้นกล้าเหรอ เหมือนต้นกล้าต้องยิ้มไง <laughs> มันเอาปากเม้มๆปากเออแก้มย้อยๆ